สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมานำเสนอตัวโปรเจกต์ Parallel Finance นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางโปรเจกต์ได้เริ่มเปิดโครงการรับสมัครเป็น Ambassador นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าร่วมได้ทุกคนนะครับ เพื่อที่จะทำ contribute ให้กับตัวโปรเจกต์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยสำหรับโปรเจกต์ Parallel Finance เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่รันอยู่บน Polkadot Chain นะครับ ซึ่งตัว Parallel Finance เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ทำงานในลักษณะของการทำสินเชื่อนะครับ การกู้ การยืม หรือรวมถึงการทำ leverage staking นะครับ ซึ่งในวิดีโอคลิปนี้เนี่ยจะมานำเสนอในเรื่องของขั้นตอนการสมัครเป็น Ambassador ของตัว Parallel Finance นะครับ เริ่มต้นเนี่ยจากตัวหน้าเว็บเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดของเว็บไซต์ของตัวโปรเจกต์ได้นะครับ ที่ parallelfi นะครับ จากนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าร่วมเป็น Ambassador เนี่ยเราก็ต้องสมัคร Ambassador Program ก่อนนะครับ จาก Google File ตัวนี้เนี่ย Google Form นะครับ ซึ่งตัว Google Form เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างให้นะครับ เราก็เข้ามาสมัครนะครับ ซึ่งก็จะมีการให้กรอกรายละเอียดต่างๆเข้าไปนะครับ ทั้งในเรื่องของประวัติส่วนตัวหรือในเรื่องของลักษณะของงานที่เราจะทำนะครับ หลังจากที่เราสมัครใน Google Form เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโปรแกรม Ambassador ตัวนี้เนี่ยจะใช้ Discord ในการส่งงานนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะขอแนะนำลักษณะของงานที่เราจะส่งก่อนนะครับ ตัว Ambassador Program ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนสามารถที่จะมาเข้าร่วมได้นะครับ ซึ่งมีขั้นตอนตรงนี้ก็คือว่าอันแรกก็คือเราส่งแบบฟอร์มนะครับ ตามที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไป Verify ใน Discord ของทางตัวโปรเจกต์นะครับเมื่อ Verify เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มทำการส่งงานได้นะครับ ซึ่งเราก็พยายามส่งงานให้ได้คะแนนสะสมเนี่ยมากกว่า 240 คะแนนขึ้นไป เพื่อที่จะได้ตัว role เป็น Active Ambassador นะครับ ซึ่งในส่วนของงานในส่วนของการสะสมคะแนนเนี่ยเราสามารถที่จะสะสมคะแนนเริ่มต้นก็คือ 0 ถึง 239 คะแนนเนี่ยในช่วงนี้เราก็จะได้ role เป็น Parallel Freshman หลังจากที่เราสะสมคะแนนได้มากกว่า 239 คะแนนขึ้นไป เป็น 240 คะแนนถึง 2,499 คะแนนเนี่ยเราก็จะได้ role เป็น Bronze Ambassador นะครับก็จะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จนสูงสุดที่ Diamond Ambassador นะครับก็จะต้องมีคะแนนสะสมมากกว่า 7,500 คะแนนขึ้นไปนะครับอันนี้เราจะมาเริ่มสะสมคะแนนกันยังไงนะครับ การส่งงานเนี่ยก็จะมีการส่งงานให้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่คะแนนน้อยๆไปจนถึงคะแนนเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ ทวิตเตอร์นะครับ เราสามารถที่จะกดไลค์แล้วก็ทวีต สำหรับ ในทวีตจากทวีตของทาง Parallel Finance นะครับ ทุกๆการทวีตการไลค์เนี่ยเราก็จะได้ 1 คะแนน นะครับ หรือ คนที่ถนัดส่งมีมนะครับ เราก็จะสามารถส่งมีมได้นะครับ โดยที่เราจะกำหนดให้ส่งเต็มที่ก็คือได้ 2 มีมต่อวัน นะครับ ก็จะได้ มีมละ 5 คะแนน นะครับ หรือคนที่ถนัดทำอินโฟกราฟิกก็ทำอินโฟกราฟิกได้นะครับ ได้ 75 คะแนน รวมทั้งมีงานออกแบบนะครับ ก็จะได้ 40 คะแนน คนที่ถนัด ในการเขียนบทความก็สามารถเขียนบทความได้ นะครับ ก็สำหรับบทความเนี่ยก็จะกำหนดไว้ว่า ในแต่ละบทความเนี่ยต้องมีคำมากกว่า 500 คำขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ 75 คะแนน หรือทำวิดีโอ เป็นวิดีโอ tutorial หรือไกด์นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะได้ 75 คะแนนนะครับ มีข้อกำหนดก็คือต้องทำวิดีโอแต่ละคลิปเนี่ยมากกว่า 3 นาทีขึ้นไป นะครับ หรือ คนที่ถนัด ทำไอตัว แต่งเพลงนะครับ ก็สามารถที่จะแต่งเพลงได้นะครับคะแนนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นหน้ารวมของ กิจกรรมต่างๆที่ให้ทำแล้วก็คะแนน ที่เขากำหนดมานะครับ ซึ่งหลังจากที่เราสะสมคะแนนขึ้นไปเนี่ย ถ้าเรา สามารถสะสมคะแนนจนถึงระดับสูงสุดก็คือ Diamond นะครับ เราก็จะได้สิทธิพิเศษต่างๆนะครับ เช่นได้ตัว NFT ที่เป็น ตัว Special เลยนะครับ หรือว่าได้เป็น Certificate นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมในการ Testnet นะครับ แล้วก็ มีสิทธิ์เข้าร่วมในช่องแชทของ Diamond Ambassador เป็นต้น นะครับ แล้วก็ลักษณะของตัวรางวัลที่จะได้เนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะครับ ทั้ง top ทั้งระดับ top ก็จะได้ 10% 5% จากการสุ่ม หรือถ้า top 100เนี่ยก็จะได้ตัวโทเค็น HKO แล้วก็ตัวโทเค็นของ Para เป็นต้น นะครับ อันนี้คือเป็น เกริ่นนำคร่าวๆในลักษณะของตัว Ambassador Program นะครับ โดยหลังจากที่เราสมัครตัว Google Form เสร็จแล้วเนี่ย เรามาเข้ามาในหน้าของ Discord ของ Parallel Finance นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีตัว Channel ของ Ambassador นี่โผล่ขึ้นมา Channel แรกก็คือ Ambassador Announcement เนี่ยก็คือเป็นประกาศต่างๆของทาง ทีมงานที่ได้ประกาศให้ทาง Ambassador เข้ามาดูนะครับ ก็จะมีลักษณะของลิงก์ต่างๆ มีลักษณะของแบรนด์โลโก้ต่างๆ ที่เอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ประกาศอื่นๆนะครับ อีก channel หนึ่งที่สำคัญก็คือ Channel Ambassador Chat ตัวนี้เนี่ยจะเป็นห้องรวมกรณีที่เรามีคำถาม หรือมีอะไรที่สงสัยที่อยากที่จะให้ทางทีมงานเข้ามาตอบ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ในช่องแชทตัวนี้นะครับ จะเป็นแชทรวม จากนั้นเนี่ยตัวสำคัญก็คือช่องโซเชียลมีเดียช่อง art ช่องมีม ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะเป็นช่องที่เราไว้ใช้สำหรับการส่งงาน นะครับ ยกตัวอย่างเช่นช่องโซเชียลมีเดียตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องที่เอาไว้ส่งงานกรณีที่เราส่งงานทวีตนะครับ ตามที่ได้ นำเสนอไปว่ากรณีที่เราทวีตแต่ละทวีตเนี่ยเราก็จะได้ 1 คะแนนนะครับ เราก็ต้องเอาทวีตที่เราทวีตไปแล้วเนี่ยมาแปะด้วยว่าลิงก์ของเรานี่อยู่ตรงไหนนะครับ ทางทีมงานเนี่ยก็จะเข้ามาตรวจสอบว่าแต่ละลิงก์เนี่ยถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องทางทีมงานก็จะมาติ๊กถูกให้นะครับ แล้วก็จะมี การส่งคะแนนเข้ามา ใน user ของเรา นะครับ หรือคนที่ทำ create ตัว ดีไซน์นะครับ ก็มีคนที่เข้ามาส่งดีไซน์เยอะแยะนะครับ ซึ่งกรณีที่ไม่ผ่านเนี่ยก็จะมีทางทีมงานมาติ๊กกากบาทว่าไม่ผ่าน นะครับ ส่วนที่ผ่านก็จะติ๊กว่าผ่านให้นะครับ เราก็จะมีการส่งคะแนนให้สำหรับคนที่ผ่าน นะครับ ส่วนของช่องมีมก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเราส่งมีม ทางทีมงานก็จะมาตรวจนะครับ แล้วก็ส่งคะแนนให้ ครับก็ส่วนหน้าอื่นก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีการตรวจแล้วก็ให้คะแนน นะครับ หลังจากที่เรา ส่งผลงานไปแล้วเนี่ย แล้วก็ได้รับคะแนนมาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะตรวจสอบคะแนนได้ อันแรกก็คือที่ช่อง Level Up ตรงนี้นะครับ ช่อง Level Up เนี่ยเราสามารถที่จะพิมพ์คำสั่ง rank นะครับ เพื่อที่จะดูได้ว่าคะแนนของเราเนี่ย ตอนนี้อยู่สะสมอยู่ที่กี่คะแนนแล้วนะครับ แล้วก็ เราอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ การจัดเรียงอันดับเนี่ยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ใน rank นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาดูตรง Leaderboard ได้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปตรง Leaderboard แล้วเนี่ย เราจะสามารถดูว่าอันดับของเราตอนนี้เราอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะครับ ระดับของเราเนี่ยอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ นะครับ เพื่อที่จะมาพิจารณาต่อว่าเราควรที่จะทำงานไหนเพิ่มเข้าไป เพื่อที่จะทำให้ rank ของเราเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว แนะนำการ เข้ามาทำงาน contribute กับทาง Ambassador Project ของ Parallel Finance นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย จริงๆถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าทางโปรแกรมเนี่ยเพิ่งเริ่มเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2562 นี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเราก็มีโอกาสที่จะเริ่มสะสมคะแนนเป็นคนแรกๆนะครับ ผมก็แนะนำให้ทางผู้ที่สนใจหรือผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำ contribute อยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาร่วมทางโปรเจกต์ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคร่าวๆเป็นในเรื่องของการแนะนำในเรื่องของการสมัคร Ambassador Program นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปครับขอบคุณครับ